ดวงวันพุธที่ 6 มีนาคมค่ะ วันนี้ดวงดีที่สุดเป็นคนที่เกิดวันจันทร์ค่ะ วันนี้เรื่องงานรุ่งมากเลยนะคะ เรามีความรู้ความสามารถที่ไม่มีใครต้านได้เลย แล้วก็ทุกคนในทีมก็ยอมรับความสามารถนี้ด้วยค่ะ เราก็จะมีความคิดริเริ่มในการทำงานใหม่ๆ ผลิตงานใหม่ๆ ออกมาด้วยไอเดียนี่คือมาเต็มมาล้นมาก หัวหน้าเจ้านายก็ให้ความสนับสนุนค่ะ คนเกิดวันอังคารค่ะ งานเยอะมากนะคะ ทำงานไม่ทันคือล้นมือไปหมดเลย ไม่รู้จะทำอะไรก่อนอะไรหลังดี แล้วก็จะมีงานเก่าที่ต้องกลับไปแก้ไปซ้ำไปซ้ำมาไม่จบไม่สิ้นค่ะ ระวังในเรื่องการทำงานผิดพลาดด้วยนะคะ เพราะว่าเรารับเยอะมาก มันอาจจะมีอะไรที่มันเล็ดลอดสายตาเราไป แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ค่ะ เราก็ยังต้องขยันต้องอดทนทำงานนี้ต่อไปค่ะ คนเกิดวันพุธค่ะ จริงจังในเรื่องการใช้เงิน การเก็บเงิน การวางแผนการเงินค่ะ เพราะว่าเราอยากจะเอาไปซื้อของที่เราชอบค่ะ หรือว่าเอาไป เป็นธุรกิจ เป็นการลงทุนของเรา เราก็เลย เก็บเงินไว้ ไม่ใช้เงินแบบฟุ่มเฟือยเด็ดขาดเลย แล้วเราก็ทำได้ด้วยนะคะ ทำสำเร็จด้วย ช่วงนี้การเก็บเงินการลงทุนของเราดีมากค่ะ คนเกิดวันพฤหัสค่ะ เบื่อการเข้าสังคม เบื่อการเจอคนเยอะๆค่ะ แม้แต่เป็นคนที่บ้านคนในครอบครัวเราก็รู้สึกเบื่ออยากที่จะปลีกตัวออกมาอยู่คนเดียวค่ะ เรารู้สึกว่าสังคมที่เราเจอมัน toxic มันนินทากัน มันปั้นหน้าใส่กัน เราก็เลยไม่อยากจะเข้าไปอยู่ตรงนั้นค่ะ แล้วก็ยังไงเราก็จะต้องอยู่อย่างนี้ต่อไป เพราะฉะนั้นเราก็ปั้นหน้าเองบ้างนะคะ ปั้นหน้าใส่คนอื่นที่เราไม่ชอบด้วยบ้างค่ะ คนเกิดวันศุกร์ค่ะ มีความมั่นใจในแผนงานในงานที่เรากำลังทำอยู่ แล้วก็มันออกมาได้ด้วยดี หัวหน้าผู้ใหญ่เจ้านายลูกค้าให้การสนับสนุนค่ะ ช่วงนี้เราก็เลยไม่ค่อยเหนื่อยมากค่ะ ปล่อยชิลๆสบายๆได้ แล้วก็เรายังสามารถไปถ่ายทอดความรู้ความสามารถในงานของเรานะคะ ให้กับรุ่นน้องหรือว่าคนที่เขาสนใจที่จะมาเรียนรู้งานเราได้อีกด้วยค่ะ คนเกิดวันเสาร์ค่ะ มีคิดอยากทำธุรกิจ อยากทำหลายอย่างเลยนะ อยากที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เปลี่ยนยกฐานะตัวเองขึ้นมาค่ะ ไม่อยากที่จะมีชีวิตแบบเดิมๆ มีคิดอยากลาออกด้วย คนทำงานประจำก็คือมองหางานไว้หลายที่เลย ยื่นสมัครไปหลายที่เลย แต่ก็ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ยังไงก็ได้ออกแน่นอนค่ะ คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ โดนหัวหน้าหรือว่าเจ้านายค่ะวีนใส่มาก็ทำให้เราเสียความรู้สึกนิดนึงเหมือนกัน รู้สึกไม่โอเคกับเหตุการณ์ครั้งนี้เหมือนกันค่ะ แต่เราก็แก้ไขสถานการณ์ได้นะคะ ด้วยความประนีประนอมหรือว่ายอมที่จะเข้ามารับผิดอะไรต่างๆเลย แม้ว่าตัวเราจะไม่ผิดค่ะ ก็เป็นเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกไม่ชอบใจ รู้สึกหงุดหงิดอยู่ข้างในค่ะ แต่ว่าเราแสดงออกไม่ได้ค่ะ